ค่ะพบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ครึ่งเดือนตุลาผ่านไปแล้ว เมื่อวานเราคุยกันทองคำตอนที่เราคุยกันเนี่ยมาจอนะคะต้านสำคัญ 1,800 เหรียญเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อวานนี้นะคะว่าการมาของ 1,800 เหรียญเนี่ย 1,800 เขาเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งจริงๆนะคะ มีหลายๆ ทฤษฎีหลายๆ เรื่องของ MA เส้นค่าเฉลี่ยนะคะ เป็นแนวต้านจิตวิทยา เป็น trend line ด้วย แล้วแถม 1,800 เนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณที่เขาเรียกว่า RSI Bearish Divergence นะคะใน time frame 1 ชั่วโมง ก็ส่งผลให้ทองคำค่ะ ถูกขายมาในที่สุดค่ะ เตือนกันแล้วนะคะว่ามีแรงขายนะคะ ก็มีแรงขายจนตอนนี้ค่ะ ทองคำเนี่ยร่วงลงจาก 1,800 เหรียญซึ่งเป็น high ของเมื่อวานนี้ ลงมาแกว่งๆอยู่บริเวณ 1,781 US ounce ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดเป้ากันว่าทองคำมีแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แนวการดีดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ผ่านจุดไหนถึงจะดีนะคะ หลุดจุดไหนถึงควรจะหยุดซื้อนะคะ แต่เรามาคุยกันเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก่อนดีกว่าค่ะว่า อะไรที่ส่งผลกับการเคลื่อนไหวของทองนะคะ ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้นะคะ เบนขอเริ่มด้วยความเหนียวของ 1,799 1,800 เหรียญก่อนค่ะ อย่างที่เราคุยกันนะคะ 1,799 1,800 เหรียญเป็น trend line เส้นสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ที่ลากจาก 1,916 มาเชื่อมกับ high ของทองคำบริเวณ 1,834 เส้นนี้อยู่ที่บริเวณ 1,799 1,800 เหรียญ1แล้วนะคะ 2 ค่ะ 1,799 1,800 เป็นแนวต้านจิตวิทยาและ 3 ค่ะ เขาเป็นโซนเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันแล้วก็ 200 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1,800 เหนียวจริงๆนะคะ ดังนั้นพอ 1,800 เหนียวบวกรวมกับปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามากดดันทองคำเมื่อวานนี้ ทุ่มครึ่งมีการเปิดเผยตัวเลข 2 ตัวนะคะ ตัวหนึ่งออกมาแย่เกินคาดนะคะ คือตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว PPI แต่ตัวที่เป็นปัญหาที่ทำให้ทองคำย่อตัวลงมาคือตัวนี้ค่ะ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขนี้ออกมาดีมากๆค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนขอรับสวัสดิการการว่างงานเพียงแค่ 293,000 รายค่ะ ถือว่าเป็นระดับต่ำกว่า 300,000 รายต่อสัปดาห์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาปี 2020 ซึ่งเป็นช่วงต้นของการระบาดของโควิด -19 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะตัวเลขนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 318,000 รายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาดค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่หนุนให้ดัชนีดอลลาร์เขามีการ rebound กลับขึ้นมาค่ะ เมื่อวานนี้เราคุยถึงกราฟดอลลาร์นะคะว่าดอลลาร์เขาเกิดแรง sell the fact นะคะหลังจากที่ buy the rumor buy จากการคาดการณ์ว่าเฟดจะ ลด QE ภายในปีนี้จะเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินเร็วขึ้น ก็เป็นที่มาที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นตลอดเดือนกันยาต่อเนื่องมาจนถึง 2 สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนะคะ แต่พอรายงานการประชุมนะคะ ผลการประชุมเฟดเองก็เรียกได้ว่าตอกย้ำชัดเจนค่ะว่ายังไงซะภายในปีนี้นะคะเฟดน่าจะมีการลด QE อาจจะประกาศลด QE อย่างเป็นทางการเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะอาจจะ start taper นะคะก็คือเริ่มต้นลด QE เลยเนี่ยอาจจะเป็นกลางเดือนพฤศจิกาเลย หรือว่าอย่างช้าอาจจะเป็นช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะพอนักลงทุนมั่นใจแล้วนะคะว่าเฟดจะลด QE แน่ๆ ก็เลยมีแรง sell the fact ออกมาค่ะ พอมีแรงขายออกมานะคะ ก็ทำให้ตัวดัชนีดอลลาร์มีการอ่อนตัวลงมาแตะ low นะคะในรอบ 10 วันค่ะ แต่ตัวเลข jobless claim เนี่ยแหละค่ะที่ออกมาดีเกินคาดก็ทำให้ตัวดัชนีดอลลาร์ reverse กลับนะคะมีการฟื้นตัวขึ้นจาก low ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะไม่พูดถึงเขาไม่ได้นะคะ วันนี้ Bitcoin มาแรงจริงๆจริงๆ ไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นค่ะคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยขึ้นยกแผงเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าดู time frame ย่อยๆค่ะ ตัวคริปโตนะคะไม่ใช่ อาจจะทั้งตัว Bitcoin ด้วยนะคะ ทั้งตัว Ether ด้วยเนี่ยก็มีการทะยานขึ้นแรงเลยค่ะ มีข่าวสำคัญที่ทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในคริปโตใจชื้นนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ข่าวสำคัญก็คือ Bloomberg ค่ะเขามีการรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวนะคะว่ากลต.สหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอนุมัติให้มีการจัดตั้งกองทุน ETF Bitcoin นะคะ ข่าวนี้เองเนี่ยก็ทำให้ Bitcoin ได้รับแรงหนุนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้นำรัสเซียก็ออกมาส่งสัญญาณค่ะว่ารัสเซียอาจจะมีการยอมรับการใช้สกุลเงินคริปโต สกุลเงินดิจิตอลในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นการพุ่งขึ้นของ Bitcoin เนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่บั่นทอนแรงซื้อบั่นทอนการเก็งกำไรในตลาดทองคำค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการอ่อนตัวลงของทองคำนะคะ นอกเหนือจากแรงขายทางกำไรแรงขายทางเทคนิคค่ะ แต่โดยรวมค่ะการปรับตัวลงของทองก็ยังยั้งอยู่นะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังพุ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ดัชนี PPI จะออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ แต่พอมาเทียบรายปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าดัชนี PPI หรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยพุ่งขึ้นประมาณ 8.6% ในเดือนกันยาเลยนะคะ ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่นะคะ โดยเฉพาะยังคงอยู่ในภาคการผลิตก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนบางส่วนค่ะ ก็ยังมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อ อีกจุดหนึ่งค่ะ การที่เงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงแบบนี้ หลายๆคนก็เริ่มกังวลแล้วค่ะว่าเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอาจจะบั่นทอนการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ ก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีปัจจัยกดดันเข้ามา มีปัจจัยหนุนที่คอยพยุงไว้นะคะ แล้วเราจะต้องดูอะไรคืนนี้นะคะ คืนนี้มีตัวเลขอีกแล้วค่ะ ทุ่มครึ่งนะคะ ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็3ทุ่มจะเป็นตัวเลขคาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนค่ะ เน้นโฟกัสที่ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะ ทั้งค้าปลีกทั่วไปแล้วก็ค้าปลีกพื้นฐาน รวมถึงอีกตัวหนึ่งจะเป็นดัชนีภาคการผลิต Empire State Index ค่ะ ตัวเลขที่ออกมาก็มาดูกันหน้างานนะคะ ว่าเขาจะออกมาดีกว่าคาด หรือออกมาแย่กว่าคาด ถ้าออกมาดีกว่าคาดก็มีแนวโน้มที่จะหนุนดอลลาร์กดดันทอง ถ้าออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ดอลลาร์ก็มีโอกาสอ่อนค่าแล้วก็หนุนทองนั่นเองนะคะ มาดูเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่า ตอนนี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ นี่คือกราฟทองคำ time frame 1 ชั่วโมงนะคะเป็นดูใน Trading View เช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้อย่างที่เราคุยกันนะคะว่าให้สังเกต bearish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะเขาเริ่มก่อตัวขึ้นหลังจากที่ทองเนี่ยดีดขึ้นไปแตะ 1,800 เหรียญก็คือทำ higher high นะคะ แต่ว่าตัว RSI ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มตาต่อนยอนนะคะ เริ่มไม่ยอมทำ higher high ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับเบนเนี่ยมันคือการก่อตัวของ RSI bearish divergence อย่างน้อยๆเนี่ยก็บ่งชี้แล้วค่ะว่าโมเมนตัมขาขึ้นที่ผลักให้ราคาขึ้นมา test 1,800 เนี่ยมันแข็งแกร่งน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดสัญญาณ bearish divergence ก็ดี หรือว่า bullish divergence ก็ดี มักจะเกิดการ reversal นะคะของราคาทองคำหรือว่ามีการกลับตัวของราคาทองคำซึ่งทองคำก็มีการปรับตัวลงจริงนะคะ มีแรงขายออกมาจริงๆ ทั้งแรงขายทางทำกำไรนะคะ แรงขายทางเทคนิคจนกระทั่งทองคำเขาหลุดประมาณ 1,785 ค่ะ การหลุด 1785 เป็นการ confirm ว่าชุดที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเข้าสู่การพักตัวนะคะ เพียงแต่ว่าจะพักมากหรือพักน้อยเรามาดูเป้ากันนะคะ เป้าแรกนะคะเป็นวัดจากชุดเริ่มต้นที่ขึ้นมาเลยค่ะ วัดจากประมาณ 1,757 นะคะ ใช้ Fibo Retracement ค่ะ วัดหาแนวรับนะคะ ลากจาก 1,757 มาหา High ประมาณ 1,800 เหรียญค่ะ ได้ชุดแนวรับนะคะที่ retracement ประมาณเนี้ยค่ะ 38.2% 50% นะคะ โดยเฉพาะ 50-61.8% ค่ะ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี้ค่ะ 1,778 ถึง 1,773 ถ้าตีเป็นราคาไทยก็ราวๆ 28,000 ถึง 27,950 ค่ะ จบชุดนี้อย่างน้อยๆ เขาจะดีดตัวในช่วงสั้นนะคะ ดีดตัวในช่วงสั้น อีกจุดหนึ่งคือพอมาดู RSI ค่ะ ถ้าเมื่อวานนี้มี RSI bearish divergence วันนี้ก็มี divergence ประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นลักษณะของ hidden divergence นะคะ ก็คือการที่RSI ค่ะ มีการทำ lower low นะคะ สังเกตนะคะว่าเนี่ยค่ะ โซนนี้เนี่ย RSI มีการทำ low แล้วนะคะ แต่ราคาค่ะ ราคาไม่ได้ทำ low ใหม่ต่ำกว่าบริเวณประมาณ 1,757 นะคะ สัญญาณนี้เขาเรียกว่า hidden bullish divergence นะคะ เท่ากับว่าเทรนด์อาจจะมีโอกาส continuous ต่อไป เพราะฉะนั้นสัญญาณนี้ค่ะ บวกกับการที่ทองใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ RSI อยู่ในภาวะใกล้ๆ oversold แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเล็งกันดีกว่านะคะว่า ถ้าเราจะซิ่งจุดไหนที่เราจะแบ่งไม้กันดีนะคะ แล้วจุดไหนที่เราจะใช้เป็น stop loss นะคะคำแนะนำของเบนก็คือโซนไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ 1778 1773 จะเป็นจุดที่ใครที่ขายเอาไว้ก็ซื้อคืนทยอยซื้อคืนไปนะคะ แล้วก็ใครที่ ไม้ว่างๆ มือว่างๆนะคะ อยากทยอยแบ่งไม้เข้าซื้ออาจจะพิจารณาโซนนี้นะคะ เป็นโซนในการเข้าซื้อ แต่เป็นการทำกำไรระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจทองนะคะ ดีตัวขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเบนจะวัดแนวต้านระยะสั้นเป็นแนวซิ่งในการทำกำไรก่อนค่ะ วิธีการวัดแนวต้านระยะสั้นของเบนก็วัดเฉพาะชุดที่ลงมาค่ะ วัดแนวต้านก็ลากจาก high ก่อนนะคะ แล้วก็ขยับ Fibo Retracement เนี่ยมาถึง low ล่าสุดนะคะ ชุดนี้อาจจะต้องมีการขยับนะคะ in case ว่าทองคำเขามี low ใหม่ แต่ว่าถ้าณตอนนี้ถ้า low ประมาณ 1,780 เอาอยู่ค่ะ ต้านระยะสั้นนะคะ ถ้าหลายคนอาจจะซื้อไว้นะคะ ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนะคะ เป้าซิ่งค่ะจะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ Fibo Retracement ประมาณ 50%ถึง 61.8%เพราะฉะนั้นเป้าในการทำกำไรเนี่ย เป้าในการขายจะอยู่ที่ประมาณ 1790 1792 ถึงประมาณ 1796 จุดที่ผ่านนะคะ แล้วทองจะขึ้นต่อต้องผ่าน 1,800 เหรียญเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จุด stop loss นะคะ จุดที่หลุดแล้วเขาจะเสียทรงสำหรับเบนเนี่ยขยับจากเมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้จุดที่เป็นมอนิเตอร์เป็นพิเศษจะประมาณ 1,777 ค่ะสำหรับชุดนี้พอจบแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นขยับมาให้ความสำคัญกับโซนแนวรับบริเวณ 1,769 เป็นพิเศษ in case ว่าหลุด 1,769 เนี่ยให้ชะลอการเข้าซื้อไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาอาจจะพักอีกสักประมาณ 10 เหรียญค่ะ รับถัดไปจะอยู่ราวๆ 1,759 ถึง 1,754 หรือ 27,700 บาทต่อบาททองคำ ทองคำยังเล่นในกรอบได้นะคะ แต่ว่าเน้นว่าควรจะเล่นสั้น เพราะอะไร เพราะว่าอย่าลืมค่ะว่าต้นเดือนพฤศจิกาจะถึงการประชุมเฟดแล้วนะคะ แล้วการประชุมเฟดรอบนี้น่าจะมีการประกาศอะไรสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศลด QE อย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัจจัยเสี่ยงรออยู่นะคะ เราก็เน้นเล่นสั้นซิ่งซิ่งกันไปก่อนนะคะ รักษาพอร์ตให้เรียกได้ว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มี direction ชัดเจนเราก็จะได้ไปลุยกันอีกทีหนึ่ง มาดูบาทกันสักหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องของบาทนะคะว่าบาทเนี่ยถ้าเขายืน 33.14 จะเกิดการ rebound กลับในระยะสั้น ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ยืน 33.14 ค่ะแนวต้านอันนี้เป็นวัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้เขาขึ้นมา test แนวต้านแรกแล้วประมาณ 33.30 33.33 ค่ะ วันนี้ลุ้นนะคะ ถ้าใครลุ้นให้บาทอ่อนเนี่ย บาทควรจะปิดเหนือโซนนี้นะคะ พรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสอ่อนค่าไป test แถวๆประมาณ 33.44 33.53 นะคะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ปิดต่ำกว่า 33.30 นะคะ เชื่อได้ว่าบาทน่าจะ sideway ออกข้างต่อไป รับสำคัญบาทตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 33.14 ค่ะ ถ้าหากว่า 33.14 หลุดเนี่ยแสดงว่า upside corrective จบแล้วนะคะ แล้วบาทจะมีการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ อย่าลืมค่ะวันนี้มีตัวเลขทุ่มครึ่งด้วยนะคะ อาจจะทำให้ทองคำเคลื่อนไหวผันผวนแบบเมื่อวานนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบวันพุธได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการลงทุนเช่นเคยค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG ค่ะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน 50,000 สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด TFEX มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures กันดีกว่าค่ะ เปลี่ยนโบรกกันดีกว่า เพราะว่าโปรเราดีมากนะคะ ลดค่าคอมมิชชั่น 80%ไปเลยนะคะ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Online Futures Gold Futures Set 50 Index Futures Single Stock Future USD Future Silver Futures ค่ะ มีทุก Product นะคะ แล้วก็ลดค่าคอมด้วยนะคะ หรือใครค่ะอยากเลือกซื้อเลือกหานะคะ เป็นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณการ์ดทองคำก็ซื้อออนไลน์ได้ค่ะที่ www.ylgprecious.co.th นะคะ ใครจะออมทองก็มาออมทองกับ ylggoldsaving.com ได้นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ เลือกออมได้ทั้งรายเดือนนะคะ หรือจะรายวัน แล้วที่สำคัญค่ะ ออมด้วยราคาเรียลไทม์ด้วยนะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ ฝากนิดนึงค่ะ ฝากเข้าไปร่วมโหวตนะคะ IAA Best Analyst Award ประจำปี 2021 นะคะ โหวตให้กับคุณธิพานะวาวัฒนทรัพย์นะคะ สแกน QR Code ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ โหวตในประเภทนะคะ นักวิเคราะห์สินค้าอนุพันธ์ แล้วก็นักวิเคราะห์การลงทุนทองคำร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ารักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ